สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณดา เจษฎารมย์ ชื่อเล่นชื่อน้องนาเดีย อยู่ชั้นป.5 เลขที่ 1 ค่ะ วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีหน้าที่ 11 ถึง 13 ค่ะ อ่านได้เข้าใจความ กันนิกา หมายถึง ไม้ต้นขนาดเล็ก ดอกมีกลีบขาว หลอดดอกสีแสดใช้ย้อมผ้า มีกลิ่นหอม แกงบวด หมายถึง ของหวานที่ใช้ผลไม้เผือก มัน ฟักทอง ต้มกับน้ำตาลและกะทิ แก้ว หมายถึง ไม้พุ่มขนาดกลาง ดอกสีขาว มีกลิ่นหอม ใบสีเขียวสดเป็นมัน โกรน หมายถึง ร่วงโรยเกือบหมด เช่น ต้นไม้ใบโกรน กล้วยไข่ หมายถึง กล้วยพันธุ์หนึ่งกลายมาจากกล้วยป่า ผลเล็ก เปลือกบาง ใช้กินและทำขนม กล้วยน้ำว้า หมายถึง กล้วยพันธุ์หนึ่งพัฒนาพันธุ์มาจากกล้วยป่ากับกล้วยตานี ใช้กินและทำขนม กล้วยหอม หมายถึง กล้วยพันธุ์หนึ่งกลายมาจากกล้วยป่า ผลยาวกลิ่นหอม ใช้กินและทำขนม ขมุกขมอม หมายถึง เปรอะเปื้อน ขออภัยค่ะ เปรอะเปื้อน สกปรก ข้าวเหนียว หมายถึง ข้าวพันธุ์หนึ่ง เนื้อเมล็ดขุ่นกว่าข้าวเจ้า เมื่อหุงหรือนึ่งเมล็ดจะเหนียวติดกัน ขี้เหล็ก หมายถึง ไม้ต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ดอกสีเหลือง เป็นช่อใบอ่อนและดอกมีรสขม ใช้ประกอบอาหาร โง้ง หมายถึง โค้งเข้าหากัน เช่น ควายเขาโง้ง เซ่อซ่า หมายถึง รู้ไม่เท่ากัน ซังข้าว หมายถึง ตอข้าวที่เกี่ยวรวงแล้ว ดำผุดดำว่าย หมายถึง การว่ายน้ำโดยเดี๋ยวดำเดี๋ยวว่าย ตะกละ หมายถึง มักกิน กินไม่เลือก มักใช้รวมกับ ตะกลาม เป็น ตะกละตะกลาม ตะวัน หมายถึง ดวงอาทิตย์ ตำลึง หมายถึง ไม้เถามีมือแกะ ใช้ใบและยอดเป็นผักกินได้ ตำหนิ หมายถึง กล่าวขอโทษ เอ้ย ขออภัยค่ะ กล่าวโทษ กล่าวร้าย นานาชนิด หมายถึง ชนิดต่างๆ น้ำค้าง หมายถึง ไอน้ำในอากาศที่ถูกความเย็นแล้วหยดลงมาเกาะบนใบไม้ใบหญ้าในเวลากลางคืน หรือเช้ามืด น้ำหมักชีวภาพ หมายถึง น้ำที่ได้จากการหมักพืช ผัก ผลไม้ วัชพืช สัตว์ และเศษอาหาร บึ่ง หมายถึง จ้องดู ปลอด หมายถึง พ้นจาก ปราศจาก ไม่มี ปีบ หมายถึง ไม้ต้นชนิดหนึ่ง ดอกยาวสีขาว มีกลิ่นหอม ใช้ดอกทำเครื่องหอมและเป็นอาหารได้ ผักหวาน หมายถึง ไม้พุ่ม ยอดอ่อนกินได้ มีทั้งผักหวานบ้านและผักหวานป่า ภูมิใจ หมายถึง กระหยิ่มใจ มะเขือเทศ หมายถึง ไม้ล้มลุก ผลมีสีแดงอมชมพูกินได้ ร่มรื่น หมายถึง ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ที่ทำให้เกิดความสบายใจ ร้อนระอุ หมายถึง ร้อนมาก ละอ่อน หมายถึง เด็กน้อย ภาษาถิ่นเหนือ เล็ม หมายถึง กัดกินทีละน้อย วาววับ หมายถึง มีประกายแวววาว เศรษฐกิจ เอ้ย ขออภัยค่ะ เศรษฐกิจพอเพียง หมายถึง ปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระราชดำรัสแนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่พสกนิกรโดยยึดหลักทางสายกลาง สลับ หมายถึง ขั้นเป็นลำดับ สะเดา หมายถึง ไม้ต้น ใบมีรสขม ใบอ่อนและช่อดอกกินได้และใช้ทำยาได้ สีสัน หมายถึง หลายสี สุกคาต้น หมายถึง สุกอยู่บนต้นโดยยังไม่ได้เก็บ หุบเขา หมายถึง แอ่งซึ่งลาดลึกลงไปเป็นแนวยาวสองข้างขนาบด้วยพื้นแผ่นดินสูงหรือภูเขาหรือเทือกเขา ไหม้เกรียม หมายถึง สิ่งที่ถูกไฟเผาจนเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือดำ อัญชัน หมายถึง ไม้เถาดอกสีครามแก่ขาวและม่วงอ่อน ใช้เป็นสีผสมอาหาร เครื่องดื่ม และผลิตภัณฑ์ต่างๆ มีชนิดเป็นไม้ต้นก็มี เฮือก หมายถึง ถอนหายใจลึกๆ ขอบคุณค่ะ